สวัสดีครับ วันนี้จะมาซอแก้หง้อมนะครับ อ่า ฟังซอนะครับ แก้หง้อม ลอน ประเทศในญี่ปุ่นแปลงรถนาไทยนา อเมริกาแปลงสกายแลบประเทศจีนแปลงวัคซีนซีโนแวคเมืองไทยแปลงเอกเอาไว้แบกบนหลัง นั่งเล่นประเทศนาญี่ปุ่นแปลงรถนาไทยนาอเมริกาสร้างยานอวกาศประเทศนาเมืองไทยใจไสยศาสตร์มีความฉลาดใจควายไทยนาแม่แบะแม่เบอะไทยเปอะเป็นลงอยู่ตามกลางต้งซ้ายซ้ายขวาขวาบาเดียวควายไทยได้พัฒนานั่งในสภาปกขาไก่งอน ควายสมัย ควายอยู่กลางต้งไถนาห้องนาดอนบะเดี่ยวควายปอนนอนกินภาษี มาตอนบ้านเมืองวีกิจนะโควิดนะระบาดแม่ลีแม่กาดไล่ได้ขาดเหมือนกันลงทุนเป็นหมื่นได้คืนบ่ถึงปันสมองมืดตันพ่อบหันตั้งหน้าพ่องมาตำก้อยน้อยในใจตัวตายละครอบครัวปู่ลุงแม่ป้าเกิดกาลียุคปีสองพันห้าตุเจ้าตายคา ตัดคอ พ่องก็หากินบ้าบินกงกดหันแล้วก็สลดเป็นแม่มดแม่หมอโควิดระบาดมาอนาถแต่นอจ้างปีจ้างซอไปไหนปอบะได้ เอ็นดูหมู่เฮาสินละปินทำมาหากินอันยังมายากนี่ละนอ ไล ละนา นอนายโควิดนางระบาดมาขาดวัคซีนแล้วงบแผ่นดินก็มันบินไปไหนเฮามันคนโจรต้องดิ้นรนกันไปจะอู้ไปหลายบ่มีไผช่วยแก้คาดหวังยังบ่ได้เหียเลยกลัวมันระเหยเหมือนแตงหวยเมืองแป้ นี่ละนายเจ้ามือใจปอบ่แปง แกง่อมกันนะครับ